โคตรเท่ นี่ครับพบกับผมครับคุณคิดคิดจะซิ่งในช่องเพจผ่านวันนี้เราจะมาขาย เค เอส อาร์ ปี สองพันสิบสี่โย มาดูไม้ก่อนว่ารถคันนี้วิ่งมาเท่าไหร่ดูที่มาดูที่ สองหมื่นแปดพัน ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน คนขายบอกผมว่าตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท มาดูของแต่งกันมาว่าคันนี้เขาแต่งอะไรบ้างนะฮะ
แล้วบอกหมื่นแปดนะ
หมื่นห้าไปแหละเกียรติขายแพงเฮียเศรษฐกิจไม่ค่อยดี
เหี้ยรถมึงปะเนี่ยรถกูนะไอ้สัตว์
ขายไปถึงหมื่นห้า
แล้วขายรถแล้วรถไม่ล้างนะไอ้เหี้ยมันเอาความมั่น
เอาสภาพสภาพความเป็นจริงไง
เอาความมั่นใจมาจากไหนเนี่ยจะขายรถ
กูขี่ลุยฝนมา
โอ้เขาแต่งนี่มาเนี่ยที่พักคนซ้อนปกติ เค เอส อาร์ ไม่มีใช่ป่ะ
ไม่มี
ไม่มีไปแต่งเพิ่มมานะเนี่ยอ้าวกำไรหนึ่งนะ
เออ อ่ะ
นี่ตัวดันโช้คด้วยปกติมันจะเตี้ยใช่ไหม
ใช่
ต้องเสริมเข้าไปหน่อยนี่ขึ้นประมาณสองนิ้วได้นี่พี่ผมให้มาดูทีเด็ดคันนี้เลย
ยังไงฮะ
ปลอกแฮนด์
อืม
มันแก้เหงาได้นะเวลาติดไฟแดง
ยังไงวะ
ดึกแล้ว
จะบ้าเหรอเป็นกระบอกน้ำ
อ๋อ
รถไงเลยกันดีดพี่
อะไร อะไร กันดีด
ใช่
ไม่เอาหรอก
ทำไมอ่ะ
เสียของ
ไม่ใช่ดีดม้าที่กันดีดน้ำนี่โชครู้ป่ะโชคอะไร
โชคอะไรอ่ะ
โชคหน้า
เป็นยังไงอ่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อย
แค่นี้มึงก็เอากันเหรอ
เอาเอาอันนี้เคยเคยล้มมาถามจริง
ไม่เคย
ล้มแปะก็ไม่เคยเหรอ
ไม่เคยงอแงกับกูเลยตั้งแต่อยู่กันมา
อ่ะมาดูมาดูชุดสีดีกว่าใกล้ๆนะเดิมด้วยใช่ป่ะ
เดิมแต่ว่าเราไปขัดหน่อยมันก็จะเงาเราไม่ได้ขัดเลยจอดอยู่บ้านซื้อของอย่างเดียว
อ๋อ แต่มันจะมีรอยหน่อยหนึ่งนะบอกคนซื้อนะเนี่ยรอยการใช้งาน
เออก็ปกติเลยก็เดิมๆเลยอ่ะไม่เคยอะไรเลย
เนี่ย เนี่ยรอยใช้งานดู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 เฮ้ยเขามีสตาร์ทมือด้วยนะคันนี้ลืมบอกดูดิ
เอามีดิมีดิมีดิ
เฮ้ย
โอ้โหเป๊ะฟังเสียงเครื่องก็รู้น็อตไม่เคยขยับ
เฮ้ย นี่ฟังฟังเสียงเครื่องก่อนเนี่ย แน่นๆเลย
เดิมเลย
เดี๋ยวเราไปขับรถกันเลยดีกว่าว่าเราจะเท่ขนาดไหนนะครับน้องๆ
มาฮะ
迫る初夏地獄の軍団、我らを狙う黒い影。
เฮ้ยรถรถพี่เก๋ขี่ดีนะ
น่ะ
เฮ้ยใช้ได้เลยเนี่ยคันนี้
อ้าวทำเป็นเล่นไปโถบอกแล้ว
เฮ้ย ประหยัดน้ำมันด้วยเนี่ยใช่
เออ
เออ คนไม่คิดอะไรมากอะซื้อไปขับแก๊ปอะไรก็ได้นะเฮ้ยประหยัดต้นทุนชีวิตนะถ้าคนซื้อคันนี้ใช่
เฮ้ยได้ อ่า
หมื่นห้าใช่ไหมกำไรล้วนๆแล้วนะที่เหลือ
อืม บอกเลยอ่ะ
เฮ้ย คุ้มนะ เนี่ยดูดิ เนี่ยเดี๋ยวผมเช็คสูตรให้ดูว่าสูตรมันตรงเปล่าปล่อยมือ เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่เขาขายของเป็นนะเนี่ยมึงไม่น่าไปมึงมาเล่นตลกทำเหี้ยไม่เป็นเซลล์วะ
นี่เนี่ย
นี่นี่นี่
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยใจไม่ดีเลยสัตว์ เป็นไง feeling
เฮ้ย ขี่ดีนะ
อืม
ขี่สบาย
อืม
มันเหมาะกับคนที่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์คันแรกอะผมว่าก็ซื้อได้เลยเพราะราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ
อืม
สนใจคันนี้นะฮะติดต่อ inbox เพจผ่านเลยครับผมเดี๋ยวจะมีแอดมินตอบให้นะครับนี่คือหน้าตาแอดมินครับ
โอ้ยมึงบอกไปเลยต่อได้ไหมกูขี้เกียจพิมพ์
อ๋อเฮียเราไม่ต่อแล้วหมื่นห้ากระเด้งเลย
ไม่ต่อนะ เออไม่ต้องมี inbox ไม่ต่อโอเค
จัดสดเล่มมาไปโอนเองนะ
อ่าเงินสดนะพี่เงินผ่อนไม่รับนะครับหนึ่งหมื่นห้าพัน
อ่า
บาท จบจบ
จัดจบกระเด้ง
แล้วเราจะได้เจอกัน
เออนี่นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแถมลายเซ็นจานเก๋ไปด้วยถ้าอยากได้
แทนได้ตรงนี้เลย
ตรงนี้นะ
ไอ้เฮียจะขายไม่ออกก็ลายเซ็นกูเนี่ย
ใครอยากได้ มีคนอยากได้เหรอ
เฮ้ยมีต้องมีมั้งแหละ
รอเหรอ
หญิงกรีดด้วยดีกว่าเอ๊ะ
รถคันนี้อย่างนี้เลยครับ
เยี่ยม
หัวนมคนขายเย้โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับในช่วงคิดจะซิ่งกับเพจผ่ามอย่าลืมนะครับ
เฮ้ย
inbox เข้ามาของดีมีน้อยสวัสดีครับผม